คลิปนี้ครับขออนุญาต สาธิตวิธีการ ห่มผ้าจีวร ซ้อนผ้าสังฆาฏิ ตามแบบฉบับธรรมเนียมของวัดป่าสายกรรมฐานสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พาดำเนินมานะครับ ก็จะ ห่มผ้าจีวรซ้อนผ้าสังฆาฏิออกบิณฑบาต นะครับ ก็ มีอยู่ในประวัติของ หลวงปู่ล่านะครับ ได้เขียนประวัติไว้ว่า หลวงปู่มั่นนั้นห่มผ้าจีวรซ้อนผ้าสังฆาฏินะครับ แล้วก็ในหนังสือญาณสัมปันนธรรมานุสรณ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนก็มีเขียนไว้เช่นเดียวกันนะครับ สายวัดป่าที่มีความเคร่งครัดใน เรื่องของการ รักษาข้อวัดปฏิบัติการห่มผ้าเนี่ยก็จะ นิยมห่มผ้าจีวรซ้อนผ้าสังฆาฏิออกบิณฑบาตนะครับ ยกเว้นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนจะตกนะครับ ก็ไม่ซ้อนผ้าสังฆาฏินะครับ ทีนี้ครับวิธีการอันดับแรกก็คือ เอาผ้าจีวรขึ้นมา จีวรเนี่ยครับจีวรเนี่ย คือผ้า หนึ่งชั้นนะครับหนึ่งชั้น เอาจีวรขึ้นมา ไล่ อันนี้คือด้านยาว แล้วก็ผ้าสังฆาฏิขึ้นมานะครับ อันนี้สังฆาฏิสังฆาฏิจะเป็นสองชั้น ตามพระธรรมวินัยของสายวัดป่า ครับที่ ท่านแสดงไว้ในพระวินัยสังฆาฏิทรงอนุญาตสองชั้นนะครับนี่ สองชั้นก็คือ ผ้าจะหนานะครับ เย็บ ติดกันเป็นสองชั้นแบบนี้ อันนี้จีวรชั้นเดียว ครับ ทีนี้วิธีการห่มก็คือ เอาจีวรเข้าด้านใน สังฆาฏิไว้ด้านนอกนะครับ ก่อนที่จะห่มก็ต้อง จับผ้าใส่กันนะครับ สังฆาฏินี่คือด้านนอก วิธีการห่มนะครับก็ ดูนี่นะครับอันนี้คือ รังดุม รังดุม คอด้านบนจะอยู่ข้างในครับจะอยู่ข้างใน อันนี้จะอยู่ข้างในนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นด้านที่มีอนุวาต นี่นะครับ อนุวาตจะอยู่ด้านนอกแบบนี้ อันนี้สังฆาฏินะครับสองชั้นเอาไว้ด้านนอก ทีนี้นะครับก็ เอาจีวรมาทาบ กับสังฆาติ วิธีการก็คือ ไล่ จากกลาง เพื่อให้ได้ผ้าเสมอจีวรกับสังฆาติเสมอกันนะครับ ไล่จาก จุดกึ่งกลางของผ้าก็คือขันกลาง เอาขันกลางมาทับกัน นี่ครับมันจะมี รังดุม นะครับ เอาง่ายๆก็คือเอารังดุมมาจับคู่กันแบบนี้ตัวผู้สองอัน จับคู่กัน ก็ไล่มา ครับ ก็จะอยู่ตรงกลาง นี่ครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ขอบผ้าจีวรกับสังฆาติ ให้เสมอกัน ครับไล่ไป ไล่ไปจนถึงชายผ้า จนถึงมุมผ้าเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ผ้าจีวรกับสังฆาติเนี่ย บางทีก็ มัน ขนาดก็จะเหลื่อมล้ำกันสักเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับเราก็ไล่ สะบัดไปด้วย จนสุดนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็เอา ผ้าครับขอบผ้าด้าน ตั้งเนี่ยด้านลึกเนี่ยนะครับ จับให้เสมอกัน ไล่ ให้เสมอกันนะครับ ทีนี้นะครับ เอาด้านที่เป็นจีวรเนี่ยนะครับ ด้านที่เป็นจีวรเนี่ยเข้าใน เข้าหาตัวเองครับ นี่นะครับ นี่คือการห่มซ้อน เรียกว่าห่มซ้อนสังฆาติ เมื่อ ห่มคลุมแบบนี้นะครับอันนี้คือห่มบิณฑบาต ให้กัดรังดุมคอครับ กัดรังดุมคอ อันนี้นะครับรังดุมคอ ส่วนของจีวร ก็กลัดเข้า กับส่วนของจีวร ก็คือ ด้านใน ส่วนของสังฆาติ ก็กัดเข้ากับส่วนของ ผ้าสังฆาติ สองอันนะครับ ทีนี้ ก็ม้วนปลายม้วนลูกบวบ ไล่จากปลายเหมือนกับการห่มจีวรโดยปกติเพียงแค่เพิ่ม ผ้าขึ้นมาเป็น สองชั้นแค่นั้นเองนะครับก็ไล่จากปลาย เข้ามา เนี่ยพันลูกบวบ ก็มี คอมเมนต์เคยมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาในช่อง YouTube ว่าอยากจะ รู้วิธีการ ห่มจีวรซ้อนผ้าสังฆาติ ก็ถ้าไม่เคยเห็น ไม่เคยมีครูบาอาจารย์สอนเนี่ยจะไม่รู้เลย ก็พันลูกบวบตามปกติ เหมือนกับห่มจีวรชั้นเดียวทั่วไป สมัยปัจจุบันนี้วัดที่ยังเคร่งครัดอยู่ ก็ยังรักษาข้อวัดปฏิบัตินี้อยู่นะครับ วัดป่านะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับการห่มจีวรซ้อนสังฆาติ ออกบิณฑบาต ทีนี้ก็จะ กลัดรังดุม ด้านล่าง ที่เขาเย็บไว้เนี่ยนะครับอันนี้คือรังดุม ถ้าถูกต้องตามพระวินัยต้องมีรังดุมนะครับ จีวรสังฆาติ กลัดรังดุม จีวร คู่กับจีวรสังฆาติก็คู่กับสังฆาติ วิธีการดู พระห่มจีวรเนี่ย วิธีการดูพระให้ดูง่ายๆดูจากการห่มผ้าก็รู้ ว่าท่านมีข้อวัดปฏิบัติหรือไม่ ถ้าห่มผ้าไม่กัดรังดุมก็แสดงว่าไม่มีข้อวัดปฏิบัติ นะครับอันนี้ไม่ได้จับผิดนะครับพูดตามความเป็นจริง ถ้าผ้าจีวรที่ซื้อตามตลาดทั่วไปเนี่ยมันไม่มี จีวร มันไม่มีรังดุมที่เย็บถูกต้องแบบนี้นะครับมันต้องเป็น ร้านที่เขารู้พระธรรมวินัยของพระเป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับกัดรังดุม กัดทำไมครับกัดทำไมครับรังดุมเพราะว่า กันผ้าท่านกันผ้าเวิร์ก นะครับกันผ้าเวิร์กนี่นะครับเวลา นั้นเนี่ยมันจะเกาะติดแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการที่ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าไม่กัด นะ สังเกต ห่มผ้าไม่กัดรังดุม ห่มผ้าไม่กัดรังดุมมันจะเปิดอย่างนี้เลยครับ มันจะไม่เรียบร้อย อาจจะทำให้ผิดพระวินัยได้นะครับเนี่ย มันจะเปิด อย่างนี้เลยบางทีเวิร์กขึ้นอย่างนี้ พอโชว์อย่างนี้เลยนะครับมันก็ดูไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นท่านถึงให้กัดรังดุมตรงมุมนะครับเนี่ยมันจะเปิด โอเคครับผมนี่ก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการห่มผ้าจีวรของพระสงฆ์ สายวัดป่ากรรมฐานนะครับ ก็ หากผิดพลาดประการใดหรือเป็นการที่ ไม่ถูกต้องหรือพูดจาไม่ เรียบร้อยนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ